แม่
ฮะ
มาหาตาบุญ เอาบอกตากินข้าวเที่ยงยังล่ะ
กินข้าวเที่ยงแล้วล่ะ
อย่ายกตน อย่าถ่อมตน
ตาของตน
อย่าเสียดสี
อย่าเสียดสี
ตาบุญสอนเด็ก
ไม้อ่อนมันเบียดง่าย
เอาพูดตามตา
ไม้แก่มันเบียดยาก ไม้แก่ๆมันก็แย่มาเบียดมัน
ไปนั่งกับตาตรงนู้นพัดลม
อ่อนๆพอดี
ตุ้ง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 กันล่ะ แต่ตุ้ง
เอาเบ็ดมันเบียดมันก็ง่าย มันใหญ่มากมันเบียดยาก อุปนิสัย
ตาก็นั่งข้างบนตรงนั้นน่ะ นั่งลงขึ้นนั่ง ปิดไว้หน่อยโทรศัพท์นะ
นี่ยังล่ะ
ขนม กินขนม
ไปคนมันคือยังไง
ขนม
ยัง
ขนม
ผมบ่จักเลย
ผู้เอาเข้าไปใกล้ ขนมบอกตาพูดดีๆ บอก ขนม
ขนม
ยังขนม เจ้ขนม
ตาหูไม่ค่อยดี
ขนมคุกกี้
ตา 88 ปีแล้ว
เจี๊ยบ
กินขนม กินขนม
เฮ้ย ไปว่าเนี่ยเดี๋ยวกูบ่จักเนี่ย ง่ายเอาไป กูจื่อได้แต่หม่องเก่ากู อยู่ชั้นไหนเนี่ย
อยู่อนุบาล 3 บอกตา
ป.ไหน ป.1
อนุบาล 3 ยังไม่ขึ้น ป.1 เลย
ป.1 แม่นบ่
ตุ้ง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 สามเลยจ้ะ
แล้ว เป็นเด็กน้อย
ตาไปยืนตรงนั้นกับตา
เป็นเด็กน้อยวันนี้ เป็นผู้ใหญ่วันหน้า สังขาราเป็นของบ่เที่ยง สงสารสังเวช ชีวิตนั้นได้พาลาไพ่นาลาใจ ผู้เฒ่ายังน้อย การสิมานำมือจะสิใหญ่ ผู้ใดย้อยใหญ่แล้ว กันหน้าผัดมอลง แต่ว่ายังคงมั่นใส่มั่นเสมอภาค บ่จะคบบักพ่อ
อย่าไปเอาของตามาเล่น เก็บไว้ไฟฉายตา
ว่าอนิจจาสังขารานี่ ครับยังชื่อมันสีไร ต่างคนต่างหลวงกับร่างหลังห่าง
เอามาวางไว้ตา
ขอโน้นำเข้ามา เอาไปเท่าตำเขาเท่าแผ่นดินดันดันดิน มันความป่วยมาถึง โอยโอยข้างมันเว้นมาต้อง
เอามาฟังตาคุย มาฟังตาคุย
ยกเชียงราย ยงใหญ่ๆ เทลงเท้าลง เป็นก็ค่อยค่อยสาดใส่ไฟเลยพวกพ้องน้องนงลงอา ร้อยพัดพัด ร้อย ร้อย ร้อยพัดพัดปากไปคนกำ เอาแต่กำไปแล้ว เรื่อยๆ จะนำส่ง นบหาคุณพ่อ นบหาคุณแม่ คุณเปิดพระธรรมพระสงฆ์ นบหากับบ่มีผู้มากลุ่มมาเลี้ยงดอก มีแต่หมอ อันหนทางชีวิตคิดดูเถิด แม้เราเกิดเราต้องแก่แย่ใช่ไหม หนีไม่พ้นเจ็บไข้กายและใจ จะตายไปอย่างไรให้ทุกข์คลาย เป็นโรคกายใช่หมอยารักษาโรค ถูกโฉลกถูกเหตุผลดลโรคหาย เป็นโรคใจภัยรุมเร้าเฝ้าฟังตาย โรคมลายเมื่อรู้ใช่โอสถธรรม โอสถธรรมก็อย่าฮ้าย อย่าโกรธ อย่าโลภ อย่าหลง อยู่ในศีลห้า ศีลแม่ชีศีลแปด ไปบวชเป็นเณรก็ศีล 10 ไปเป็นพระก็ศีล
เอาปิด ปิดไว้ ไฟฉายตาปิดไว้ โอ๊ย
อยู่นี่เบิด เป็นพญานาคหมื่น เป็นเจ้าพระอินทร์ เป็นพระอินทร์กระต่าย
ปิด ปิดไว้
สวรรค์กระต่าย มีผัวมีเมียคือเก่า นรกมีแต่ทุกข์อย่างเดียว เป็นสัมภเวสี เป็นสัตว์เดรัจฉาน เขาสนเขาจูง เขาจะฆ่าเขาก็ฆ่า เขาจะขายเขาก็ขาย บ่มีอำนาจ หลง กินกล้าเขา เขาฆ่าเขาแทงเขา สอนบ่ฟัง มึนไปกินคือเก่า เขาจะมาฆ่ากินซ้ำ เดรัจฉาน สัตว์ ขี้สนาม เป๊ะเป๊ะเป๊ะ กินน้ำขี้เจ้าของ เดรัจฉาน สวรรค์นั่นยืน ผู้งาม ร่ำรวย หลงกันอยู่บัดนี้ ผู้ชายก็คือกันเบิด แม่หญิงคือกันเบิด หลงผัวหลงเมียกัน แนวนุ่งแนวห่ม แนวเอ แนวทองคำ แนวเอ บ่ได้สร้าง มีแต่ต้นกะละพึก
โอ้ย มันแสบตา ตาปิดไว้เดี๋ยวนี้
ปิดตากูไหม
ปิดเนี่ย
ปิดตากูได้เจี๊ยบ
ปิด ปิด เอาไปปิดของตา
ไม่ยังน่ะ
ไฟฉาย เอ้ย ยุง
ไม่ยังน่ะเจี๊ยบ
ไฟฉาย
ฮะ
ไฟฉาย เอาไปเก็บให้ตา แน่ แน่ ไปแข่ง เออ
เจ๊
เออ ไฟฉาย
ไฟฉายเพิ่น
ไฟฉายเจ้าล่ะ เอาไปเก็บไว้ให้ตา มันอยู่ตรงไหน
ปิด ปิด
ยุงคือหลายแท้ ฮะ
ปิด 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 ปิด